รายการของเราครับกิ๊กดูสงครามเพลงเมื่อสักครู่ได้ฟังน้องบิวจากร้อยเอ็ดคนสุดท้ายของร้อยเอ็ดร้องไปแล้ว
สุดยอดต้องมาดูฟังสมุทรปราการว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะฮะเดี๋ยวคุยกับตัวแทนก่อนเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะบางฉลงคุณชะอุ่มแตงโสภาสวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก็ในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลงซึ่งนำนักร้องมาร่วมประกวด
ครับพี่
ครับ
ในรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงในวันนี้
ครับพี่ครับแม่
ครับ
พี่นี่น่าจัดรายการวิทยุจริงๆเลย
ก็ ด้วยความยินดี
ครับ
ฮะ
นะครับผลออกมาเป็นไรยอมรับได้
อ่า
นี่
เป้าหมายเป้าหมายก็คือว่าถ้าได้เงินไป
ครับพี่
ครับ
จะไปปรับปรุงภูมิทัศน์ ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย
ปฐมวัย
ของบางน้ำจืดมีเด็ก
ฮะ
ไปแต่งสถานที่สวยงามอ่า
ครับผมไม่ใช่เรื่องของการเรียนด้วย
ฮะฮะ
การปรับคุณภาพชีวิตของเด็ก
ครับ
ครับครับ
ให้มีความรู้ความสามารถมาก
อ่า
แต่ทุกอย่างถ้าไม่ได้ก็ทำอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ขอยัง
ได้ครับพี่
ก็ช่วยโหวตสมุทรปราการด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับพี่
ครับ
มาน้องกิฟมาน้องกิฟ
มาเก็บมา
มาน้องกิฟนะครับ
ได้ไม่ได้อยู่ที่คนนี้แหละครับ
เน่เน่เน่
ถ้ากิฟวิ่งในรอบก่อนหน้านี้กิฟวิ่งไหวไหมคะ
เออ โอ้ยสบายกิฟนี่ดูกำลังขาดูกำลังขาปัดโธ่
ฮะ ไหวไหม
ตอนนี้อายุไหร่เนี่ยอายุไหร่
ยี่สิบห้าปีค่ะ
ยี่สิบห้านะเออ
ทำงานยังคะ
ทำแล้วค่ะ
ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะทำอะไร
อยู่ที่อบตบางยอค่ะ
เออ อ๋อเหรอเป็น
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ในอบต
เจ้าหน้าที่เหรอ
ใช่ค่ะ
ธรรมดาเคยประกวดไหมหนูอ่ะ
ก็ประกวดค่ะ
นะชนะบ้างไหม
ส่วนมากจะแพ้ซะมากกว่า
โธ่
ไม่เป็นไรนะก็แพ้เหมือนกันมาชนะรายการนี้แหละ
โธ่ โธ่โอเคเอาวันนี้ชนะบิวให้ได้ก็แล้วกันเพราะเราตามอยู่สิบคะแนนนะเตรียมเพลงอะไรมาร้องครับ
อ่ะ
แผลที่หัวใจค่ะ
แผลที่หัวใจของใครเนี่ย
คุณจอมขวัญกัลยา
อ่ะ
เตรียมดีๆนะเอาดีๆนะพี่โปรโมทไว้เยอะด้วย
จอมขวัญกัลยา
อย่าเสียชื่อนายกเนอะ เข้าใจว่าเรา อ่ะพร้อมเลยนะฮะแผลที่หัวใจนะครับจากน้องกิฟสมุทรปราการครับเชิญ
ครับ
สวัสดีค่ะ ฆ่าฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มาทรมานเมื่อไม่ต้องการก็ควร จะฆ่า เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า ด้วยอายฟ้า อายดิน เมื่อเธอไม่มีเมตตาแล้วก็ อย่าทรมานเอามีดมาฟันฆ่าฉันให้ดิ้นเจ็บและอายอยู่ไปให้ คนเขาหมิ่น อยากตายเสียให้มันสิ้น ใช่เล่นลิ้น ช่วยฆ่าฉันที จะยิงจะฟัน ตัวฉันจะไม่ขอร้องอย่าอยู่อย่างอกปลัดน้อง ทนหม่นหมองร้องไห้อย่างนี้ จริงนะ อย่าช้าช่วยฆ่าฉันที หากว่าไม่ปราณี เป็นผี เสียคงดีแน่ ฆ่า ฉันให้ตาย เสียยังดีกว่า มาทรมาน ให้เรื่องดีกัน นั้นสายเกินแก้ อย่าช้า สิช่วยทีเมื่อเธอไม่แล อยู่ไปฉันคงจะแย่ ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หัวใจ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เป็นไงฮะเป็นไงฮะน้องผมร้องเป็นไงฮะฆ่าฉันให้ตาย เสียยังดีกว่าเกือบขัดใจแล้วอ่ะพี่เกือบขัดใจแล้วอ่ะ
ฟังแล้วอยากฆ่า
แม้เพลงนี้พี่
นี่
คนเลย
น่าจะเป็นคนร้องเองนะพี่กิ๊ก
เธอนี่ นี่ไม่ได้ทำงานอบตแล้วมั้ง
ต้องนักร้องอาชีพแล้วล่ะ
มันนักร้องอาชีพแล้วนี่ร้องอยู่ตามไหนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าหนีนายกไปทำงานรับจ็อบข้างนอกใช่ไหมล่ะ เนี่ยพี่รู้เออพี่รู้เนี่ยต้องไปร้องที่ไหน
เหมือนมืออาชีพเลยอ่ะอ้าวน้องเชียร์
แล้ว
เป็นไงคะ
คือตอนแรกที่ฆ่าฉันให้ตายเนี่ยตอนแรกก็แบบว่าเอ้ยแต่พอ
อืม
ต่อขึ้นมาแล้วเอ้ยคือเหมือนแบบพลังนึกว่าจะหมดแล้วแต่ยังมีเหนือกว่านั้นเหมือนยังเอาขึ้นมาได้
อืม อืม
ได้อีก
โอ้โหลมในปอดมีหลายก๊อกเลยอ่ะ
อีกอะไรอย่างนี้
อันนี้อันนี้อะไร
ก็ คือสิ่งสิ่งที่ชอบนะคะคือรู้สึกว่านอกจากแบบเสียงสูงต่ำหนักเบาที่ใส่ลงไปเนี่ยคือกลมกลืนด้วยสีหน้า
อืม
สีหน้าท่าทางคือรู้สึกว่าแสดงออกไปแล้วมันไม่ขัดกันค่ะก็มันช่วยเพิ่ม
แววตาออดอ้อนเนี่ยแววตาออดอ้อน
แบบเจ็บปวดอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคิดว่าเห็นบอกว่าแพ้มาส่วนใหญ่แข่งมาจะแพ้ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
เชื่อว่าสั่งสมประสบการณ์มาเยอะวันนี้อาจจะชนะก็ได้
อ่า
พี่แอดครับ
คุณกิฟเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมากเลยครับใช่ไหมร้องเพลงประสบการณ์ในเรื่องร้องเพลง
โอ้
ครับเหนือเหนือกว่าเหนือกว่าน้องบิวนี่
<laughs>
ถ้าเทียบแล้วนี่น่าจะ ห้าหกปีเป็นอย่างน้อย
อ่าต่อยไปเยอะต่อยไปเยอะ
จะถึงสิบปี ครับ
ประกวดร้องเพลง
อ่า
ถ้าต่อยมาเยอะถ้าเป็นนักมวยก็ต้องประเภทเจนสังเวียนนะครับเจนสังเวียนในเรื่องการการ
อ่าเนี่ยเนี่ย
ขึ้นเวทีต่อยคู่ต่อสู้นี่ถ้าเป็นนักมวยเอาเป็นว่า
อืมใช่ใช่ อะไรฮะ
เสียงดี เสียงดีน่าฟังแล้วคู่ขี้เพราะว่าสิบคะแนนที่ต่างกันอยู่นั้นอาจจะมีผลก็เป็นได้นะครับ
เสียงดีนะ อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้บิวเขาก็ร้องดีนะใช้ได้นะ
ก็ร้องดีครับก็ร้องดีครับ
แต่ไม่นี่น้องแสดงว่าน้องกิฟนี่ก็ไม่ไม่ธรรมดาแหละไม่ธรรมดา
พี่ตาครับเชิญครับ
น้องกิฟของเรานะคะ น้องเป็นคนที่เสียงหวานมากเลยนะคะคือมาแล้วหวานๆดีมากเลยนะคะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าให้พี่ตั๊กสรุปฟังโดยรวมเลยเนี่ยนะคะ พี่อยากจะบอกว่าเพลงพี่ว่ามันต้องเน้นที่อารมณ์อะค่ะ อารมณ์สำคัญเหมือนกันเราต้องสื่ออารมณ์บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอื้อนเยอะก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันได้ อู่ feeling เนี่ยนะคะ
อ่า
ถ้ามันได้ตรงนั้นเนี่ยมันจะ
อูฟีลิ่ง
อ่ามัน
อูฟีลิ่ง
รู้แล้ว มันจะโอเคอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าโดยหมดเลยแหละพี่ชอบนะคะ แต่ขอไอ้ตรงเนี้ยลดนิดนึงกันแล้วกัน
ระวังอย่าติด
เรื่องเรื่อง
อ่า
อย่าติด
ลูกคอใช่ไหมเรื่องเรื่องเล่นลูกเอื้อนลูกเอื้อนลูกลูกเอื้อนลูกเอื้อน
ลูกคอลูกเอื้อนอะไรเงี้ยมันอาจจะเยอะไปเพราะบางทีบางทีมันแบบว่าข้ามแบบว่ามันดึงอะไรเงี้ยค่ะครับ แต่น้องนั้นโอเคเลยนะครับ
อืม
สำหรับน้องน้องกิฟเองเนี่ยนะฮะโอ้จับเวลาด้วยเหรอสำหรับน้องกิฟเองนะครับ
ไก่ อ่ะ ครับ
เคยได้ยินคำเขาบอกว่าเวลาคนที่แบบมันเจิดจรัสหรือว่ามันมีของเนี่ยมันจะมีออร่า
อืม ทำไมฮะ เออ
ส่วนใหญ่จะมาคนที่ค่อนข้างผิวขาว
อืม
แต่วันนี้น้องกิฟเนี่ยออกจะผิวไม่ขาวแต่วันนี้น้องกิฟเปล่งออร่าประกายเจิดจรัสมากเลยพี่จะ
อืม
โอ้โห
บอกให้เออ ตินิดเดียวเองขาดำมากเลย
เขาใส่ถุงน่อง
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ว่าทำไมขาดำดำอยากจะให้ทาซันบล็อก
ใส่เขาใส่ถุงน่องครับพี่ครับ
ครับสิ่งที่น้องกิฟวันนี้ที่ปลาบปลื้มชื่นชอบมากเลยนะฮะคือน้องกิฟเนี่ยร้องเพลงแล้วมันถึงอารมณ์มาก
อ้าวนี่บอกไม่ได้อารมณ์อ่ะนี่บอกมึงอารมณ์
ๆสำหรับเราถึงอ่ะพี่
อ๋อ
ไม่เหมือนกันไม่
พี่จะไปเอา
อ๋อ
ต้องเหมือนกัน
สาระอะไรกับคนอย่างมัน
<laughs> พี่คนเราความคิดเห็นมันแตกต่างกัน
เออเออคือฟังก็ได้อารมณ์ไง
มันไม่ได้เหมือนกันไอไอตอนฆ่าฉันน่ะแล้วก็มันเหมือนแบบง้างมีดแล้วก็ฟวบเข้ามาอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันแทงเข้ามาถึงลิ้นปี่พี่เลยพี่จะบอกให้
เออใช่
แบบนี้เนี่ยฮะภาษาจีนนะฮะเขาบอกว่าร้องเพลงมีรสมีชาติ
อืม
ลือเชียงกออูบีอูโซ
อ่ะพี่ภูครับ
น้องกิฟเสียงหวานจริงๆครับนะครับ แล้วก็ร้องเพลงมีประสบการณ์ สามารถที่จะ ชักจูงโน้มน้าวให้คนฟังมีอารมณ์
อ่ารู้สึกตามรู้สึกถึงได้ว่างั้น
ตามเนื้อหาเพลงได้ดี ได้ดีดีเลยดีเลยครับ
นี่เข้าอู่ฟิงลิ่งได้นะ
เอ่ออยากจะบอกว่าน้องกิฟอะเสียงดีมาก
ไม่ใช่
การร้องประสบการณ์อะไรก็เรียกว่าทุกอย่างดีหมด เหลือการวางแผน คือว่าลมมันเป็นทรัพยากรนะครับที่เราจะต้องใช้ เพราะฉะนั้นต้องบริหารให้ดี
อืม
พอเราไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าสเปะสปะ ไปกับการเอื้อนไปกับอะไรเนี่ย
อืม อืม
มันทำให้ลมที่เราจะคอยควบคุมให้น้ำหนักเสียง มันสม่ำเสมออย่างที่ต้องการเนี่ยอาจจะแกว่งบ้าง นะครับ
โอ้
วางแผนที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่
ย
เอา
ให้มัน
รอบหน้ารอบหน้า
พี่จริงๆนะร้องเพลงมันต้องมีวางแผนอย่างที่พี่
สมบูรณ์กว่านี้
เอารอบหน้าไงรอบหน้าไง
โจมพูด ต้องมีวางแผน
อ่า
รอบหน้าผ่านรอบนี้ให้ได้ก่อนผ่านรอบนี้ได้นายกครับสบายใจได้
นะ
ถ้าวันนี้ไม่ผ่านรีบเขียนไปสมัครเลยมาคราวหน้า
<laughs> วันนี้ที่น้องกิฟทำได้เนี่ยถือว่าทำได้ดีแต่ถ้ามีการวางแผนที่ดีน้องกิฟจะทำได้เต็มพันคะแนนเลย
อ่า เอ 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 เอ
นี่ก็แน่น
ฟังดูสองคนเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือใกล้พันคะแนนทั้งคู่
อ่าก็สูสีอ่ะ
เป็นเรื่องที่จะต้องลำบากใจในการทายใจกรรมการอย่างยิ่งว่าช่วงหน้าเราจะกลับมาและรู้ผลว่าสมุทรปราการหรือร้อยเอ็ดจะผ่านเข้าไปในรอบต่อไปสักครู่เดียวครับ
ครับ
มาถึงช่วงโชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีแจกโชคทั่วไทยแจกรางวัลมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาททุกสัปดาห์แจกโชคทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทห้ารางวัลทุกสิ้นเดือนจากยามาฮ่าฟีโน่มูลค่า ห้าหมื่น บาทหนึ่งรางวัลรางวัลใหญ่แจกรถยนต์นิสสันมอสหนึ่งคันส่งมานะครับเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ติดลมวงจร ยู เอส บี หรือถุงพลาสติกของกะทิอร่อยดีได้ภาษาไทยขนาดใดก็ได้และส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสคลองจันทร์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์มีสิทธิ์ทุกภาคทั่วไทยเริ่มจับรางวัลครั้งแรกวันที่สี่พฤศจิกายนนี้โชคป้ายแดงกับกะทิอร่อยดีรอคุณอยู่